คะน้าหมูกรอบเป็นกับข้าวหนึ่งกล่อง เออ เลิศ เลิศ แล้วก็ลดถ่านไปแล้ว เปิดเตาแก๊สเนาะ เปิดเตาแก๊ส คะน้านี่นะ มันจะต้องใช้แบบ ไฟแรงนิดนึงเนาะ ไฟแรงนิดนึง คะน้านี่ก็ต้องเป็นคะน้าอ่อนๆหน่อยนะแก เป็นคะน้าอ่อนๆหน่อยนะ นี่หมูฉันก็จะใช้เป็นแบบหมูติดมันนิดนึงเนาะ หมูติดมันนิดนึง เออ มันเลิศ คะน้าหมูกรอบ ก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปเลย เออ ใส่ลงไป ใส่ลงไปอีก ใส่ลงไปอีก ใส่อีก ใส่อีก เออ เลิศ แม่นมฉันสอนมาไว้ อย่ามาว่านะ แกชอบว่าแม่นมฉัน สูตรในวัง เป็นสูตรในวัง ที่เวลาแกจะทำแกต้องแบบว่า หยิบหมูกับคะน้ามาเป็นประมาณนี้เนาะ เห็นปะ หยิบหมูกับคะน้ามาประมาณนี้ แล้วก็ชุบ ชุบ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้แก มันเลิศ บอกเลยเลิศ เนาะ เนี่ยใส่ลงไปเลย เลิศเลิศ สวย คราวนี้ถ้าแกอยากได้กรอบแบบขนาดไหนแกก็เลือกเอาตามใจเลยเนาะ อยากได้ให้มันกรอบขนาดไหนก็แกก็จัดเลยเนาะ จัดเลย กรอบประมาณไหน เลิศ บอกเลยเลิศ เอาให้กรอบๆนะแก ไม่งั้นเขาจะไม่เรียกว่าคะน้าหมูกรอบเนาะ คะน้าหมูกรอบก็ต้องกรอบ คะน้าก็ต้องกรอบ หมูก็ต้องกรอบ เข้าใจปะ อย่าให้ฉันต้องสอนเยอะว่ะ ฉันเรียนมา แต่ถ้ามันยากนักก็ซื้อติ๋มเถอะเนาะ ซื้อติ๋ม เดี๋ยวติ๋มจะตักหมูให้ชิ้นหนึ่งเนาะ แล้วก็ผัก ป้าแกฮอตจริงนะแก ฉันชอบ ประมาณนี้แก เดี๋ยวก็เอาขึ้นได้แล้ว มาแกเสิร์ฟ คะน้าหมูกรอบเลิศๆ เออ บอกเลย แกจะไม่ได้ไปกินที่ไหนมาก่อน แกไม่เคยไปกินที่ไหนมาก่อนแน่นอนเนาะ แกจะกินที่ร้านฉันเป็นที่แรก ที่แรกของโลก ฉันเชื่อได้เลย ฉันยังไม่เคยเห็นเลยที่ไหนเขาทำแบบนี้ อันนี้มันเป็นนวัตกรรมใหม่ของคะน้าหมูกรอบเนาะ เออ เอาไปให้ลูกค้า enjoy กันทุกคน สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ แล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะทุกคน วันนี้เอาไปให้ลูกค้า enjoy ก่อน เลิศ แล้วเจอกันแก แล้วก็อย่ามาด่าฉันกันอีกนะ เออ เลิศ